เลือดออกที่สมองนอนอยู่โรงพยาบาลเดือนหนึ่งเต็มๆหมอบอกว่าต้องให้อาหารทางสายยางอย่างนี้ตลอดไปเขาไม่กลืนเองอ่ะเบอร์หนึ่งใช่ไหมสั่งมากินกินแล้วมันเริ่มดีขึ้นขาเขอก็มีแรงขึ้นเรื่อยๆยกได้ปกติ2อาทิตย์
ครับ ครับ เดี๋ยว
สองอาทิตย์
3 อาทิตย์เนี่ยกินเองได้ซีกเนี้ยที่ว่าอ่อนแรงก็เริ่มตักกินเองได้อะไรได้ก่อนที่ยังไม่ได้กินยาตัวนี้คือไม่มีแรงเลยก็ยังนอนกินแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับเหมือนคนปกติเพื่อนๆเขายังบอกว่าทำไมฟื้นตัวไวเพื่อนเป็นจะตายเท่ากันนะอยู่โรงพยาบาลใส่เครื่องช่วยหายใจเป็นเดือนๆตอนนี้ให้เพิ่มให้กินเช้า2เย็น2
นี่กินใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อมี
ตอนแรกเขาก็ล้มเขาเคยเป็นไปข้างหนึ่งแล้วเคยเป็นมาแล้วตอนพ.ศ. 45หายเป็นปกติก็อยู่ได้10 ปีมาเป็นใหม่มาเป็นข้างฝาเนี่ยพอต่อเนี่ยก็ไปล้มที่ทำงานก็หมดสติไปเลยเข้าเครื่องสแกนสมอง
ไปล้มที่ทำงาน ทีนี้ หมด
เลือดออกที่สมองเขาบอกว่าหนนี้ไม่ต้องผ่าตัดจุดที่เลือดออกมันลึกหมอบอกว่าก็กินยาร่างกายจะขับออกมาเองขับเลือดออกมาเอง
ครับ
นอนอยู่โรงพยาบาล เป็นเดือนเดือนหนึ่งเต็มๆให้อาหารทางสายยางหมอบอกว่าต้องให้อาหารทางสายยางอย่างนี้ตลอดไปเขาไม่กลืนเองอ่ะกลับมาได้
ครับ
สักอาทิตย์หนึ่งมั้งเขาดึงสายยางออกเองนอนกลางคืนอ่ะนี่ผมก็เลยเอาอาหารเหลวอ่ะใส่หลอดกาแฟหยอดให้เขา
อ๋อ
เขาก็กลืนได้
ครับ
ก็ค่อยๆกินมาอย่างนั้นตลอดทีแรกมันก็มีสำลักมั่งพอสำลักเราก็หยุดไปพอเริ่ม กินยาตัวนี้ก็เบอร์หนึ่งใช่ไหมสั่งมากินน้องสาวเป็นคนโทรมาบอกน้องสาวบอกว่าให้กินยาตัวนี้มันแพงอะนะ
เดี๋ยว ฟังว่ายังไง อ่า
มันแพงเราก็ เอาลองมากินดูก่อนกินแล้วมันก็ถ่ายดีถ่ายออกมา
ครับ
ดำสีดำตลอดการเริ่มดีขึ้นขาเขอก็มีแรงขึ้นเรื่อยๆยกได้ปกติ
แล้วกินเบอร์หนึ่งกี่ประมาณกี่วันนะถึงจะเริ่มกินข้าวเองได้
2อาทิตย์ 3 อาทิตย์เนี่ยกินเองได้ซีกเนี้ยที่ว่าอ่อนแรงก็เริ่มตักกินเองได้อะไรได้ปกติก่อนที่ยังไม่ได้กินยาตัวเนี้ย
สองอาทิตย์
ครับ
คือไม่มีแรงเลยก็ยังนอนกินแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับเหมือนคนปกติเพื่อนๆเขายังบอกว่าทำไมฟื้นตัวไวเพื่อนฝูงที่ทำงานเงี้ยมันจะเป็นจะตายเท่ากันนะอยู่โรงพยาบาลใส่เครื่องช่วยหายใจเป็นเดือนๆตอนนี้ให้เพิ่มให้กินเช้า2เย็น2เขาคิดว่าเป็นยาที่หมอให้มา
เขา
อ๋อ
แต่เราไม่ได้บอกเขาว่า
อืม
อ่า
กินยาเบอร์หนึ่งสั่งเบอร์หนึ่งให้เขากินเราไม่ได้บอกเขา
อืม
อ่า
อืม
เขาคิดแล้วก็จัดให้เขากิน
อืมอืม
อืม
อ่า
เขาคิดว่าเป็นยาโรงพยาบาลให้มา
อ๋อแกก็เลยไม่รู้ว่ากินอะไรหายเนาะ
ใช่
แต่ว่าดีขึ้นเยอะ
จ้า
ไม่กิน
แล้วก็มันก็ไม่กินนี่
อืม
บอกอะไรมันก็ไม่เอา
นี่กินใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวจัดอ่ะ
เดี๋ยวนี่
สั่งแล้วสั่งแล้ว
อ่า
สั่งแล้ว
อ่าอ่า
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ